ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอครับพี่น้อง สำหรับเรื่องราวข่าวๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สำหรับอำเภอโนนสะอาดเนาะครับ จับได้แล้วครับ จับคนร้ายยิงเจ้าของสวนมันอยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ช่วงวันที่ 24 เมษายน 2567 ที่ผ่านมาครับ งานนี้ต้องให้เครดิตกับตำรวจครับ ถือว่าจับกุมคนร้ายได้เร็วพอสมควร โอ้ย สุดๆแหละครับ ยกโป้แถมก้อยให้เลยครับ สำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ 10 กว่ามื้อส่ำนั้นครับ หลังจากที่ก่อเหตุเนาะครับ จับได้ ถือว่าสุดยอดคุณตำรวจเฮา นี่แหละครับ ถือว่าเป็นการปรามสำหรับผู้ที่จะก่อเหตุฆ่าผู้นั้นทำลายผู้นี้ มันก็สิมีความยำเกรงต่อกฎหมาย เพราะว่าคันตำรวจเพิ่นจับได้ดีจับได้เร็วจั่งซี้นี่ ห่วย ผู้ก่อเหตุมันก็ลังเลอยู่เด้ ฆ่าดีอยู่บ่ เฮ็ดดีอยู่บ่ เฮ็ดไปตำรวจสิบ่จับกูบ่ ตำรวจเก่งกะด้อ มันก็สิมีความย้านอยู่เด้ ผมว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ชื่นชมฝีมือเพิ่นสุดยอดครับพี่น้องครับ เอาเข้าเรื่องเข้าราวเลยก็แล้วกันครับ สืบเนื่องจากกรณีคนร้ายก่อเหตุดักยิงนายพิจิตร ขอสงวนนามสกุล อายุ 60 ปีครับ เจ้าของไร่มัน เสียชีวิตกลางไร่มัน อยู่ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี จากนั้นตำรวจ สภ.โนนสะอาด จึงรุดไปตรวจสอบติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งงานนี้เป็นการประสานกำลังความร่วมมือ ระหว่างตำรวจชุดสืบ สภ.โนนสะอาด และชุดสืบภูธรจังหวัดอุดรธานี ร่วมกันกับชุดสืบภาค 4 นำหมายค้นจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าตรวจสอบจับกุมนายทรงศักดิ์ ขอสงวนนามสกุลครับ อายุ 60 ปี ขณะหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งของอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ และเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลของจังหวัดกาฬสินธุ์ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนปืน โดยบ่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยบ่มีเหตุอันควร และบ่ได้รับใบอนุญาต ทันทีที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ ได้ค้นพ้อตรวจยึดโทรศัพท์มือถือ และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟหนึ่งคัน เสื้อยืดแขนสั้นสีดำสามตัว กางเกงยีนขายาวสีฟ้า ขาดเข่าสองข้างหนึ่งตัว ถุงย่ามกระสอบสีเขียวอีกหนึ่งชิ้น ลูกตะกั่วอีกหนึ่งถุง และเศษชิ้นส่วนตะกั่วอีกห้าชิ้น พันตำรวจเอกสมภพกล่าวว่า จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เดิมทีผู้ต้องหาและผู้ตายเป็นหมู่กันตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยที่อำเภอโนนสะอาด ต่อมาต่างคนต่างเติบโตใหญ่ขึ้น ก็แยกย้ายไปมีครอบครัวทำมาหากิน ซึ่งผู้ก่อเหตุ ไปมีภรรยาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปสร้างครอบครัวอยู่พุ้น แต่ก็ยังมีรถบรรทุกรับจ้างให้ญาติพี่น้องในเขตพื้นที่อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีอยู่ ระยะหลังครับ ภรรยาของผู้ต้องหาได้เดินทางมาติดตามเบิ่งรถบรรทุกในเขตพื้นที่อำเภอโนนสะอาด ทำให้ผู้ตายที่มีนิสัยเจ้าชู้แอบจีบภรรยาของผู้ต้องหา นี่ก็คือคำให้การของผู้ต้องหา ซึ่งแต่อดีตเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันมาก่อน ตั้งแต่สมัยหลายสิบปีแล้ว โดยแอบติดต่อกันทางโทรศัพท์มือถือ ต่อมาผู้ต้องหาจับได้ว่าภรรยาของตนแอบมีกิ๊กกับหมู่ฮักเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา จึงเกิดความหึงหวง โกรธแค้นฝังใจ เลยตัดสินใจขับรถมอเตอร์ไซค์จากบ้านพักที่จังหวัดกาฬสินธุ์ มาที่บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด สถานที่เกิดเหตุจากบ้านพักมา ระยะทาง 70 กิโลเมตร โดยมีอาวุธปืนแบบไทยประดิษฐ์มานำครับ พอมาถึงบริเวณไฮ่มันสถานที่เกิดเหตุ ผู้ต้องหาแอบซุ่มอยู่โดนเติบ และได้เดินตามผู้ตายไปจนเจอ หลังจากนั้นใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ตาย แล้วเดินออกจากจุดเกิดเหตุไปขึ้นรถจักรยานยนต์ ขับหลบหนีกลับบ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์ พันตำรวจเอกสมภพกล่าวอีกว่าชุดสืบภาค 4 ร่วมกันกับชุดสืบภูธรจังหวัดอุดรธานี และก็ชุดสืบ สภ.โนนสะอาด ได้แกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่เกิดเหตุไปไกลจนพบรถจักรยานยนต์ผู้ต้องสงสัยมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์ ระยะทางรวม 100 กิโลเมตร และรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อมโยงของผู้ต้องหาและผู้ตาย จนขออนุมัติศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ออกหมายจับผู้ต้องหา ซึ่งสาเหตุก็เนื่องจากความหึงหวงเนาะครับเนาะ ถือได้ว่าอีพ่อลาวก็ใจพอสมควรเนาะครับ 60 ปีก็อายุบ่แม่นน้อยๆ แต่อารมณ์ก็ยังถือได้ว่ามีความใจฮ้อนอยู่เนาะครับ ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ ลูกผู้ชายเขาเจ้าว่าฆ่าได้หยามบ่ได้ อันนี้ก็เกิดเหตุคือหยามกัน แต่จั่งใดก็ตามแต่แล้วซ่างมันหยามจั่งใด คันเฮายับยั้งชั่งใจ เหตุร้ายๆ นี่ก็คือสิบ่เกิดขึ้นเนาะครับเนาะ สุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุก็เข้าคุก ต้องขอแสดงความเสียใจในส่วนของการสูญเสียจากไปสำหรับผู้เสียชีวิตกับคณะญาติลูกหลานของผู้ล่วงลับดับขันธ์เนาะครับเนาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บังคับใช้กฎหมาย เฮ็ดให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ เฮ็ดให้ผู้อยู่ใต้กฎหมายมีความยำเกรง ที่ต่อไปในอนาคต ผู้ใดสิก่อเหตุลักษณะนี้ก็สิมีความย้านเกรงกลัวต่อกฎหมาย เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเก่ง ฝีมือดีนะครับ ก่อเหตุบ่กี่มื้อก็สามารถจับได้แล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย ขอบคุณข้อมูลดีๆ บ่ว่าจะเป็นภาพและข้อมูลจากข่าวสดครับ แล้วก็จากทางเพจ สภ.โนนสะอาด และยังมีจากหัวหน้าวิทยากู้ภัยทางหลวง จุดบริการโนนสะอาดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ